แอดขอเน้นย้ำหวยออกวันตรุษจีนนี้ เลขชุดนี้ปังแน่นอน ชุดเด็ดวัดใหม่40,000 ลุ้นรวยงวดที่ 30 ติดชัดๆ งวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน สำหรับช่วงสายๆของวันตรุษจีน วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2565 สำหรับแนวทางนี้คลิปนี้ แอดขอเน้นย้ำชัดๆว่าเข้าตรงๆมาแล้ว 29 งวดติด โดยเฉพาะงวดล่าสุดมาครบ 15992 และมาในวันนี้งวดนี้ก็ไม่ผิดหวัง พระอาจารย์ท่านเอ็นดูจัดให้ลูกหลาน ลุ้นเฮต่อเนื่องหวังเฮลั่นรับโชควันตรุษจีนชัดๆจัดไปจ้า แน่นอนค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเป็นลูกศิษย์ลูกหาของวัดใหม่40,000 หรือได้ติดตามป้าป๊ะมาตลอด ก็คงพอที่จะทราบกันดีว่าชุดเลขของหลวงปู่สุดและอาตี๋สำเภาทอง ที่ป้าป๊ะได้รับความอนุเคราะห์มาจากพระอาจารย์ เพื่อให้นำมาแบ่งปันเพื่อนๆทุกคน ถือว่าเข้าต่อเนื่องแบบรัวๆมาแล้ว 29 งวดติด เพื่อนๆฟังไม่ผิดค่ะ เพราะเท่าที่ป้าป๊ะได้ตามมาตลอด ตั้งแต่งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 63 จนถึงงวดล่าสุด 17 มกราคม 65 รวมเป็น 29 งวด ชุดเลขของหลวงปู่สุดและอาตี๋สำเภาทอง ก็ไม่เคยทำให้ผิดหวังเลย เพื่อนๆบางคนอาจจะบอกว่าเลขเยอะเกินไปจับคู่ไม่ถูกก็ตามนั้นเลยค่ะ เพราะเอาจริงๆแล้วก็ต้องยอมรับจากใจจริงว่า ในบางครั้งบางงวดก็ต้องอาศัยดวงและบุญวาสนาของแต่ละคนในการจับคู่เลขกันเอง แต่ไม่ใช่สำหรับงวดวันที่ 17 มกราคม 65 ที่เพิ่งผ่านมาสดๆร้อนๆ เพราะชุดตัวเลขที่ลอยเด่นในอ่างน้ำมนต์ของอาตี๋สำเภาทอง ก็มีคู่ 5995 ลอยเด่น และเกาะกลุ่มกันสุดสวย และที่เด็ดไปกว่านั้นชุดเลขในอ่างน้ำมนต์ของหลวงปู่สุดที่วางอยู่ใกล้ๆกัน ก็มาครบทั้ง 159 และ 92 โดยเฉพาะ 92 ถือว่าแยกตัวออกมาเกาะกลุ่มกันชัดเจนสุดๆ ยังไม่พอแค่นี้ค่ะ เพราะถ้าสังเกตดีๆ ก็จะเห็นเลขที่ลอยเด่นในอ่างน้ำมนต์ของอาตี๋สำเภาทอง มีครบทั้งเลข 786 ที่ไปตรงกับรางวัลเลขหน้า 3 ตัว รวมทั้งเลขที่ลอยเด่นในอ่างน้ำมนต์ของหลวงปู่สุด ก็มีครบทั้ง 731 และ 529 ที่บังเอิญไปตรงกับชุดเลขหน้า 3 ตัวและเลขท้าย 3 ตัวอีกชุด ว่าไปแล้วก็ไม่ธรรมดาจริงๆ มาครบเกือบทุกรางวัลกันเลยทีเดียว แน่นอนค่ะ ถ้าจะเด็ดจะปังขนาดนี้ มาในวันนี้สำหรับงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2565 ที่จะถึงนี้ พระอาจารย์ท่านก็ไม่ทำให้พวกเราผิดหวังอีกเช่นเคย จัดให้เน้นๆครบชุดเพื่อให้ลูกศิษย์ลูกหานำไปลุ้นรวยในวันตรุษจีนกัน เริ่มต้นที่อ่างน้ำมนต์ของอาตี๋สำเภาทอง ในชุดแรกถือว่าลอยเด่นและเกาะกลุ่มกันสุดสวยไม่ว่าจะเป็น 875 319 หรือ 613 รวมทั้งในอีกภาพอีกมุมมองก็ลอยเด่นและเกาะกลุ่มกันชัดๆ ทั้ง 7 791 538 เอาเป็นว่าเพื่อนๆก็ลองส่องและลองจับคู่กันดูอีกที ป้าป๊ะแค่จับเป็นแนวทางให้เท่านั้น ยังไม่พอแค่นี้ค่ะ เพราะจากภาพเลขในอ่างน้ำมนต์ของอาตี๋สำเภาทองอีกชุด ที่ถ่ายในเวลาต่างกัน ที่พระอาจารย์ท่านเอ็นดูจัดให้ลูกศิษย์ลูกหาส่องกัน ก็มองเห็นเป็นชุดตัวเลขสุดสวย ซึ่งอาจจะจับคู่ได้เป็น 185 739 85 71 39 51 13 73 สำหรับเพื่อนๆคนไหนบอกไม่ชอบไม่โดนใจก็จัดไปอีกหนึ่งมุมมอง ที่ถือว่าชุดเลข 2 ตัวเกาะกลุ่มกันชัดเจนสุดๆ ไม่ว่าจะเป็น 57 18 39 รวมทั้งหยดน้ำตาเทียนปริศนาสีเหลืองอีกจุดก็แลเห็นเป็นเลข 2442 ชัดๆ ต่อเนื่องอีกอ่างอีกชุด ชุดอ่างน้ำมนต์ของหลวงปู่สุด ที่จาก 2 ภาพแรกก็อาจจับคู่เลขได้เป็น 49 38 27 93 48 82 92 47 รวมทั้งหยดน้ำตาเทียนปริศนาสีแดงอีกจุด ก็แลเห็นเป็นเลข 638 หรือ 839 ชัดๆ สวยๆ ทั้งสองภาพเลยค่ะ ยังไม่พอแค่นี้ค่ะ พระอาจารย์ท่านยังใจดี ถ่ายภาพเลขในอ่างน้ำมนต์ของหลวงปู่สุดให้ส่องกันเพิ่มเติมอีก ซึ่งจาก 2 ภาพ 2 มุมมองก็แลเห็นเป็นเลขชัดๆ ทั้ง 93 42 87 493 728 647 328 498 327 และ 987 สาธุค่ะ เอาเป็นว่าเพื่อนๆชอบคู่ไหนชุดไหนก็จัดกันไป หรือถ้าจะให้ดีก็ลองจับคู่กันดูอีกที เพราะเอาจริงๆแล้วเลขในแต่ละอ่างจะมีการหมุนเวียนเป็นตำแหน่งไปเรื่อยๆ ขึ้นอยู่กับช่วงเวลาที่ถ่ายภาพด้วย ยังไงเพื่อนๆก็ลองเลือกลองจับคู่เลขที่ตรงใจที่ชอบกันดู ของแบบนี้ก็แล้วแต่มุมมองและบุญวาสนาของแต่ละคน แต่ที่แน่ๆเลขใน2อ่างนี้มีโอกาสเข้าแน่นอนค่ะ ยังไม่จบแค่นี้ค่ะ เพราะล่าสุดสดๆร้อนๆ ทางเพจของทางวัดก็ได้มีการเปิดเผยเลขปลายประทัดของวัดอีกชุด ซึ่งถือว่าสวยสุดๆ 90825 อีกรอบนะคะ 90825 เอาละสิเพื่อนๆมีเลขตรงอ่างน้ำมนต์ทั้งสองอีกด้วยค่ะ
สุดท้ายนี้ป้าป๊ะก็ต้องขอกราบขอบพระคุณพระอาจารย์ และทางวัดใหม่40,000ที่อนุเคราะห์ให้ข้อมูลดีๆกับพวกเราทุกคน ยังไงป้าป๊ะก็ขอกราบเรียนเชิญเพื่อนๆทุกคนที่มีจิตศรัทธา เพื่อร่วมทำบุญกับทางวัดใหม่40,000เพื่อสมทบทุนในการบูรณะพระอุโบสถหลังเก่าอายุร่วม 93 ปี ที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์ไว้เป็นอย่างยิ่ง เพื่อนๆคนไหนสนใจก็เรียนเชิญตามหมายเลขบัญชีของทางวัด ที่ป้าป๊ะได้แปะไว้ให้ได้เลยนะคะ เพราะเขาบอกว่าทำบุญสร้างอุโบสถถือว่าได้บุญใหญ่ยิ่งนัก ทำบุญวันละนิดสะสมบุญกันไปเรื่อยๆ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนสมหวังปังๆเฮงๆรับวันตรุษจีนกันนะคะ สาธุ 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 ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าป๊ะด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ รวยๆเฮงๆนะคะ จุ๊บๆ